สวัสดีค่ะ มาพบกับเราช่องพังนาซ่าพลายขวัญชัยนะคะ วันนี้นะคะพา พาน้องๆกลับบ้านนะคะ มาพาน้องๆกลับบ้านนะคะ วันนี้มามัดที่ป่านะคะ ที่ป่าด้านบนนะคะ ที่ป่าทาง สวนสัตว์นะคะ นี่นะคะ น้องนาซ่านะคะ ขวัญชัยจะอยู่ด้านนู้นนะคะแม่ๆค่ะ เห็นแต่หลังนะคะ <laughs> ขวัญชัยนะคะ นาซายืนนิ่งเลยนะคะ นาซาไม่อยู่ในในร่มเลยนะคะ อยู่ในแดดนะคะ หนาวนะคะ <laughs> มีแต่ป่าไผ่เลยนะคะ มีแต่ต้นไผ่นะคะ มาล่ามน้องๆไว้ให้ กินต้นไผ่นะคะ เยอะแยะเลยนะคะ นาซาคงหนาวมากนะคะ วันนี้นะคะแม่ๆค่ะ หนุ่มน้อยจะแอบอยู่ด้านนี้นะคะ หนุ่มน้อยนะคะ เห็นแต่หลังแวบๆนะคะ นี่ขวัญชัยนะคะ นี่นาซ่านะคะ รอบด้านมีแต่ป่าไผ่เลยนะคะ ตรงที่แม่ควานอยู่กับป่าไผ่นะคะ ยืนอยู่นะคะ ตรงนี้นะคะ แม่ควานพ่อควานก็พ่อควานก็จะพาน้องมาผูกนะคะ ที่ตรงนี้นะคะ เกือบทุกวันนะคะ เกือบทุกวันเลยนะคะ นี่ขวัญชัยนะคะ นี่นะคะ น้องขวัญชัยออกมาแล้วนะคะแม่แม่ค่ะ ที่ตรงที่ตรงที่น้องผูกนะคะ จะเป็นที่โล่ง ตรงกลางนะคะ ข้างๆจะเป็นกอไผ่นะคะ เวลาน้องร้อนนะคะ จะหลบอยู่ที่กอไผ่นะคะ แต่ วันนี้นาซ่าไม่อยู่นะคะ ไม่อยู่ในร่มนะคะ อยู่ในแดดนะคะ เพราะว่าหนาวนะคะแม่แม่ค่ะ มารับน้องๆกลับบ้านนะคะ นี่นะคะ ออกมาแล้วนะคะ นาซ่าจะออกฝั่งนู้นนะคะ ขวัญชัยจะออกฝั่งนี้นะคะ ระยะทางที่น้องๆมาผูกนะคะ ประมาณหนึ่งกิโลนะคะ หนึ่งกิโลเมตรนะคะ นาซาออกมาแล้วนะคะ นาซาจะโผล่ฝั่งโน้นนะคะ ไปแล้วนะคะ แม่ควานก็จะขับนะคะ ขับรถนะคะ คันแรงนะคะ ตามหลังน้องๆไปนะคะ ประมาณหนึ่งกิโลนะคะ มาผูกที่ป่านะคะ ป่าทางด้านสวนสัตว์นะคะ นี่นะคะ ทางไปสวนสัตว์นะคะ คชอาณาจักรนะคะ ที่น้องๆเคยผูกแต่ก่อนนะคะ น้องจะผูกที่ป่าช้านะคะ ฝั่งทางทางด้านทุ่งนานะคะ ป่าช้าจะอยู่ทางด้านฝั่งทุ่งนาที่แม่ควานเคยถ่ายคลิปให้ดูนะคะแม่ๆคะ วันนี้นะคะพาน้องมาผูกด้านบนนะคะ เพราะว่าตั้งแต่น้ำท่วมนะคะ ถนนขาดนะคะ ก็เลยยังไม่ไปผูกนะคะ ให้เขาซ่อมถนนเสร็จก่อนนะคะ จะพาน้องไปผูกที่นู่น เพราะว่าที่นู่นจะใกล้กว่านะคะ ใกล้ๆบ้านน้องนะคะ ตรงนี้จะก็ไกลหน่อยนะคะ ประมาณหนึ่งกิโลนะคะแม่ควานขับรถตามหลังนะคะ ก็พาน้องๆออกมาเกือบทุกวันนะคะแม่ค่ะ เพราะว่าอยู่ที่เดิมก็หงุดหงิดนะคะ เหมือนคนเรานะคะ อยู่ที่เดิมก็หงุดหงิดนะคะ ได้เดินออกกำลังกายด้วยนะคะ ได้เดินเข้ามาในหมู่บ้านนะคะ จะทำให้น้องไม่ตกตื่นนะคะ บางเชือกนะคะ ไม่เคยเดิน บาง บางเชือกนะคะ จะตื่น จะกลัวนะคะ วัวนะคะ กลัวเป็ด กลัวไก่นะคะ พาน้องๆเดินในที่คนเยอะๆนะคะ ให้น้องชินชินนะคะ แม่ๆค่ะ ได้เดินออกกำลังกายด้วยผ่อนคลายนะคะ ได้ แต่มามัดที่ป่านะคะ น้องๆนอนนะคะ แม่ๆค่ะ น้องนอนนะคะ น้องจะนอนทั้งสองเชือกเลยนะคะ มาแอบดูนะคะ นี่ก็กำลังจะเข้าหมู่บ้านนะคะเออเลี้ยงค่ะ นำทีมโดยขวัญชัยนะคะ ขวัญชัยนี่ให้เดินข้างเดินหลังนะคะ เดินหลังพี่นาซาไม่ได้นะคะ ต้องขวัญชัยต้องได้เดินก่อนนะคะ ขวัญชัยไม่ยอมนะคะ ต้องได้เดินก่อนพี่นาซานะคะ พี่นาซาให้เดินหน้า อืม ข้างเดินหน้าเดินก่อนขวัญชัยก็ไม่เดินนะคะ ต้องเดินหลังขวัญชัยนะคะ <laughs> สองเชือกนี่ยังไงเนาะ <laughs> ถึง กลางหมู่บ้านแล้วนะคะ ถึงกลางหมู่บ้านแล้วนะคะ นี่โรงเรียนนะคะ โรงเรียนอยู่กลางหมู่บ้านเลยนะคะ น้องกันก็เรียนอยู่ที่นี่นะคะ ถึงบ้านแล้วนะคะแม่แม่ค่ะ ก่อนจะถึงบ้านน้องๆนะคะ ก็มีแต่ป่าหญ้าเลยนะคะ <laughs> มีแต่ป่าหญ้าสวยๆเลยนะคะ แวะกินหญ้านะคะ แวะกินหญ้านะ ควานไปรอที่บ้านนะคะ นี่นะคะ ป่าหญ้าที่พ่อควานซื้อนะคะแม่ค่ะ เหลือแค่นี้นะคะ เหลือนิดเดียวนะคะ หน้าแล้งแล้ว จะเข้าหน้าแล้งแล้ว จะหาหญ้าที่ไหนอีกเนาะ ตัดหมดแล้วนะคะ ตัดเกือบหมดแล้วนะคะ นี่นะคะ พาน้องมาอาบน้ำนะคะ <laughs> นี่นะคะ ป่าหญ้าที่พ่อควานได้ซื้อนะคะแม่แม่คะ จะหมดแล้วนะคะ เหลือนิดเดียวนะคะ นี่นะคะ ตั้งแต่ตรงนี้นะคะ จนถึงตรงนู้นนะคะ กว้างนะคะแม่แม่คะ สี่พัน คะแนนนะคะ สวยมากเลยนะคะ มาแล้วนะคะ หนุ่มน้อยนะคะ กับ หนึ่งสาวนะคะ <laughs> ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะแม่แม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ ครับผม ครับ ครับพี่เกียรติด้วยครับ